ไหนขอเครื่องเลขหน่อยพี่ลองดีดตัวเลขหน่อย สองสี่หกแปดแปดองค์คูณหกพันห้าอันนี้แปดพันห้าเป็นหมื่นเจ็ดอันนี้แปดพันห้าหมื่นสาม โอ้โห ทั้งทั้งหมดแสนแสนหกแปดลดไปสามพันได้ไหม
นี่แหละพี่กำลังสวยแสนหกแปดเนี่ย
โอ้โห
เลขสวยเลขสวย
แข็งมากเลยวันนี้ สวัสดีครับผมหน่องรอดพิทักษ์ครับวันนี้เซียนพระหน้าตาดีสัญจรกำลังจะไปเช่าพระกันนะครับเดี๋ยวเราเดินทางมาที่ซอยเทียนทะเลเจ็ดนะครับไปดูที่ว่าวันนี้ผมจะเช่าพระอะไรครับตามมาครับ ครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านพี่เก่งนะครับพี่เก่งเคยออกไปอีพี
สวัสดีครับ
หนึ่งแล้วครับพี่เก่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรให้ผมมาเอ่อเขาเรียกกระซวกหน่อยกระซวก <laughs> นะครับก็มาแบ่งปันพระจากพี่เก่งนะพี่เก่งก็มีพอมีปู่โต๊ะที่หน้าหน้าร้านมีพอมีคน เอามาเอามาขายใช่ไหมพอพอได้นะ
ครับ พอได้
อืมช่วงนี้ปู่โต๊ะโอ้โหแรงมากเลยคางที ซื้อแทบไม่ไหวเลยอ่ะอืมนี่จะเป็น รูปเหมือนหันข้างสร้างโรงเรียน โอ้รุ่นนี้พิธีดีมากพี่เก่ง สร้างโรงเรียนที่พระปริยธรรมที่ทางอีสาน นั้นรุ่นนี้จะมีสองพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์พระประธานกับพิมพ์รูปเหมือนอันนี้จะเป็นรูปเหมือนหมดเลยนะพี่นะ
ครับ
รูปเหมือนหมดเลยสี่องค์ห้าองค์ อืม นั่นโดยรวมก็น่ารักดีนะ นี่ถ้าชัดๆนะจะมีแบบไอ้ตรงช้างเนี่ยจะเห็นงวงเห็นอะไรชัดเจนเลยอ่ะอืมอันนี้ก็จะมีคะๆกันไปบางองค์ก็ชัดบางองค์ก็ไม่ชัด อืม อันนี้อันนี้องค์เท่าไหร่เนี่ยพี่เอาองค์เท่าไหร่เนี่ย
เอาเน็ตเลยนะ
อ่า
สามสิบห้า
สามห้าเหรอโอ้โหจะไปยังไงอ่ะสามสิบได้ไหม ไม่ได้เหรอโอ้สามห้าเหรอเนี่ยอืมอ่าเดี๋ยวพักไว้ก่อน แล้วรูปเหมือนใบโพธิ์พวกนี้เท่าไหร่
เอาแปดพันเนี่ย
เนี่ย เท่าไหร่นะ
แปดพันพี่
โอ้โหแปดพันเลยเหรอ อืมตรงนี้สวยจมูกจมูกสวยดี นี่อันนี้สวยเลยหลังยันชัดด้วย อันนี้ก็น่ารักนะตรงนี้น่ารักดี อืมแต่ยันยันล้มไปนิดนึงรูปเหมือนใบโพ เนื้อเกสรนะครับ เนื้อเกสรเป็นรูปที่หน้าเหมือนหลวงปู่มากนะอีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็จะมีหลังยันยันตรีแต่หลังยันตรีก็จะราคาจะถูกอันนี้นิดนึง อันนี้ได้เนื้อเข้ม แต่สวยสู้นั้นไม่ได้ เจ็ดพันได้ไหมเนี่ยพี่
เจ็ดพันไม่ไหวครับ
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
อืม
แปดพันกำลังสวยพี่
อ่ะเดี๋ยวว่ากัน กรรมฐานตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวดูสิ
ตรงนี้มี
โอ้นี่คราบคราบแป้ง พอสมควรเลยนะเนี่ยสวยดีผ้าคมนี่ เออมีบิ่นนิดนึงอ่ะ
ครับ
อืม บิ่นนิดนึงเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกัน ของขวัญสองสี่หกแปดองค์มีมีตะกรุดหมดเลยไหมพี่
ไม่มีครับมันไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีตะกรุดสององค์
อ๋อมีตะกรุดสององค์ อ่าองค์นี้แน่เลยเนี่ยเข้มๆเนี่ย พระผงของขวัญ ชื่อดีนะผงของขวัญ แล้วก็ไม่มีตะกรุด ไม่มีตะกรุดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกองค์ อืมยังไม่เจอองค์ไหนที่แบบ สวยเลย
ไม่ค่อยเด้ง
ถ้าองค์นี้องค์นี้เข้มองค์นี้เข้มเข้มแต่ไม่ค่อยสวย อ่าองค์นี้สวย องค์นี้สวยพอพอได้อยู่องค์นี้ ก็ค้าค้ากันไปนะเนี่ยพี่
ใช่ครับ
อืม นี่องค์ละเท่าไหร่เนี่ยพี่
เอาหกสิบห้าครับ
เท่าไหร่นะ
หกสิบห้า
หกสิบห้าเหรอ
ครับ ราคากันไป
โหราคามันก็พอฟังได้นะแต่มันค่าค่าสภาพกันนะ อืม แล้วองค์แล้วไอ้ที่ไม่มีตะกรุดไอ้ที่มีตะกรุดอ่ะ
เอาแปดสิบห้าพี่
แปดสิบห้าเหรอ อืมมันก็พอฟังได้นะราคา แต่ถ้ามันสวยเราอยากได้สวยปี๊ดๆเลยองค์ละหมื่นห้าสองหมื่นก็ไม่กลัวนะพี่
มันหายากเลยครับ
เออแต่แล้วมีอะไรอีกไหม
มีอีก
อ๋อมีอีก
อ่านี่
ไหน
ฐาน
ไหนนี่อะไร อ๋อกรรมฐาน
กีบบัวใหญ่ แล้วก็ผงของขวัญ
อืม กรรมฐานนี่เข้มดี นี่บัวใหญ่ อืม ของของขวานอันนี้ไม่มีตะกรุดไหม
ครับอันนี้ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ต้องเลี่ยมเงินเก่าแล้ว อืม เลี่ยมพลาสติก อืมอันนี้เข้ม แต่ไม่ได้สวยมากแต่เข้ม อืม เท่าไหร่มั่งนี่พี่
อ่าผมของขวัญที่เลี่ยมเนี่ยเอาหกสิบห้าเท่ากันครับ
ก็ก็ อ๋อผงของขวัญไม่ไม่มีตะกรุดคือหกสิบห้าเท่ากันหมดเลย
ครับ
สองสี่หกแปดองค์ แล้วอันนี้น่ะ
กีบบัวแปดพันห้าพี่
แปดพันห้าเหรอ อืม แล้วไอ้สององค์เนี่ยครับ
เอาวงหนานี่เอาสองหมื่นครับอันนี้เอาหมื่นสามมันกระเทาะหน่อยอันนี้
กระเทาะหน่อยใช่ไหมอืมแต่องค์นี้มันมันเข้มนะเนี่ย
ได้เข้มได้หนา
ได้เข้มอืมแต่ตัวหนังสือกับตัวยันหลังเนี่ยนะเสียดายมาก โชคดีที่มีเกษามาถัวนะเนี่ย เกษามาสี่เส้นองค์นี้ องค์นี้อ่ะ อ๋อองค์นี้มีเกษายาวๆแต่กระเทาะไปนิดนึง ทั้งหมดก็คือมีอันนี้ drop สุดเลยเนี่ยที่กระเทาะนอกนั้นพระไม่มีไม่มีกระเทาะนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้สวยปี๊ด โอ้ นี่องค์ละ เจ็ดพันได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวพี่
ไม่ได้เหรอ
ได้แปดพันเนี่ย
แปดพันเลยเหรอ
ครับ
อืมแล้วเนี่ยอันนี้อันนี้ได้ได้องค์ละหกพันไหม
อันนี้แหละนี่แหละครับพี่หกพันห้านี่แหละ
เหรอ
สวย
โอ้โหแล้วผมไปผมต้องไปต่ออีกหน่อยพี่เก่ง
กำลังสวย
โอ้โห พระย่อยๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้ขายง่ายนะโอ้โหอาจจะยังโอเคเนี่ยคู่นี้ยังพอพอได้อยู่เนี่ยคู่นี้สามหมื่นกว่าบาท นี้แปดพันห้าก็ยังพอรับได้อยู่ เอออันนี้มีตะกรุดก็องค์ละแปดพันห้านี่พอได้ เนี่ยมันจะหนักไอ้หนักชุดนี้นะพี่เก่ง เอาไงดีครับท่านผู้ชม สู้ไม่สู้เนี่ยพี่เก่งไม่ไม่ไม่ลงให้หน่อยเลยโอ้โหดู
นี่แหละกำลังสวยได้ถัวกันไป
เออ นี่สามพันห้านี่ก็พอทน พวกนี้กำไรไม่เยอะหรอก องค์ละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยพันหนึ่ง หมดนี่กำไรสักหมื่นหนึ่งก็ดีใจแล้วเนี่ย ไหนขอเครื่องเลขหน่อยพี่ลองดีดตัวเลขหน่อย
ครับ
โอ้โห สองสี่หกแปดแปดองค์คูณหกพันห้า นี้แปดพันห้าเป็นหมื่นเจ็ดอันนี้แปดพันห้า อันนี้สามหมื่นสาม พันห้า โอ้โห จะขายได้เท่าไหร่เนี่ย อืม ลดหน่อยได้ไหม มาถึงนี่แล้วลดไปสามพันแล้วกันนะ ทั้งทั้งหมดแสนแสนหกแปดลดไปสามพันได้ไหม
เนี่ยพี่กำลังสวยแสนหกแปดเนี่ย
โอ้โห
เลขสวยเลขสวย
แข็งมากเลยวันนี้มามามาผิดฟอร์ม
เลขสวย
มาผิดฟอร์มรู้ว่าพระหลวงปู่หายากปุ๊บนี่โอ้โหดูมาแบบมาผิดฟอร์มครับ วันนี้บอกว่าเซียนพระหน้าตาดีเละครับวันนี้เละเทะครับกลับบ้านไป ตัวเบาเลยไม่ซื้อก็ไม่ได้ไม่มีพระแล้วนะครับ วันนี้เพราะว่าเซียนปะทะเซียนเนี่ย ก็ จุดจบสายแข็งนะ ก็ต้องเจอแบบนี้นะครับจุดจบสายแข็งอ่ะโอเค แต่พอมีกินครับวันนี้ไม่หือไม่หือไม่อือไม่ยื้อครับ คิดว่าซื้อพระสิบกว่าองค์พอมีกินสักห้าพันหมื่นหนึ่งก็โอเคครับ อ่า นะเดี๋ยวเดี๋ยวไงก็ยอดเท่าไหร่แสนหกแปดนะพี่
หนึ่งหกแปดพี่
หนึ่งหกแปดนะเมื่อกี้นับคำนวณแล้วเรียบร้อยหนึ่งหกแปดก็เดี๋ยวขอเจรจาว่าความต่อยสักนิดนึงครับแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเราจะไป ซื้อพระที่ไหนกันเดี๋ยวเชิญพี่น้องๆติดตามชมในครั้งต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทางด้านขวามือและเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางรายการเซียนพระหน้าตาดี และพบกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ